ในขณะที่เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะกลับจะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทำให้ทรายเนี่ยได้ย่องมานะคะเปิดออฟฟิศนะคะพร้อมกับทีมงานค่ะเพื่อมาอธิบายนะคะแฟรนไชส์ตู้เครื่องดื่มหยอดเหรียญของเรานะคะว่ามันดียังไงนะคะแล้วก็มีรายรับในช่องทางใดบ้างนะคะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะอาจจะไม่ได้เปลี่ยนถึงกับพลิกชีวิตนะคะแต่มันจะเปลี่ยนความคิดและวิธีการที่ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแน่นอนนะคะตู้กาแฟแฟรนไชส์ของเรานะคะราคาหลักหมื่นค่ะคืนทุนหลักแสนนะคะขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะทำในเวไหนนะคะเราเนี่ยมีรายได้ให้ถึง3ช่องทาง ช่องทางแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับรายได้ของการขายกาแฟแก้วละ10บาทได้กำไรแก้วละ5บาทรายได้ช่องที่2นะคะก็คือช่องทางที่2นะก็คือ รายได้นะคะที่จะมาจากการที่คุณเนี่ยไปขยาย สาขานะคะด้วยตัวเองและรายได้ช่องทางที่3นะคะก็คือรายได้จากค่าผงกาแฟค่ะ2กับ3เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันโดยอัตโนมัตินะคะทรายจะมาอธิบายนะคะให้กับทุกคนที่สนใจธุรกิจภายหลังนะคะ ส่วนข้อมูลนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มันไม่ควรจะละเอียดมากจนเกินไปอยากให้ทุกคนมองว่าการลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณควรจะ ใช้ใจเปิดใจก่อนถ้ามีใจมานะคะอะไรก็จะง่ายแต่ถ้าคุณมองว่า คุณไม่มีใจอ่ะคุณก็จะเห็นแต่ปัญหาใช่ไหมเพราะว่าทรายอ่ะเคยไปยืนอยู่ที่ตลาดนะคะไปดูแลตู้ตัวเองเนี่ย ประมาณ30นาทีอันนี้คืออย่างช้านะเพราะว่าทรายจะเป็นคนที่พิถีพิถันมากดูแลอย่างสะอาดเอี่ยมนะคะเช็ดนอกเช็ดในเช็ดจนแบบว่าเอาเล็บนี่แบบขูดทุกซอกทุกมุมนะคะที่มันจะมีฝุ่นอะไรประมาณนี้ คุณป้าท่านหนึ่งก็อ๋อยุ่งยากเนาะ เราก็หันไปมองคุณป้าคุณป้าทำกับข้าวขายตั้งแต่ตี 5ยัน 2 ทุ่มจนตลาดปิด <laughs> แต่เราเนี่ยไปแค่ครึ่งชั่วโมงคุณป้าบอกเราว่ายุ่งยากทั้งที่ร้านเราเนี่ยเปิด24ชั่วโมงค่ะกำไรไม่รู้ว่าใครได้มากน้อยกว่ากันแต่เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะเราเองก็ทำอยู่หลายๆอย่างนะคะไม่ได้จะต้องไปแบบว่าตอบกลับให้คุณป้าเขารู้สึกแบบไม่ดีแล้วก็ยิ้มกลับไปแล้วก็ไม่พูดอะไรมากเพราะเราเองก็รู้สึกในใจแล้วพูดกับตัวเองในใจว่า อ๋อฉันมาวันหนึ่งไม่กี่นาทีเนี่ยยุ่งยากสำหรับคุณป้าแต่คุณป้านั่งหลังขดหลังแข็งขายเองทั้งวันทั้งคืนซื้อของมานั่งเสียบนั่งทำกับข้าวหั่นผักเสียบลูกชิ้นเองทอดเองทุกอย่างตักน้ำจิ้มขายเองทอนตังเองเนี่ยคุณป้ารู้สึกว่านั่นคือไม่ยุ่งยากนะใช่ไหมคะคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในใจเออคนเราเดี๋ยวก็แปลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่อยากไปเปลี่ยนความคิดใครค่ะต้องคิดได้เองนะคะของแบบนี้ทรายก็พูดเหมือนอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดภาพตามก็พอนะคะว่าสิ่งที่ทรายพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้ก็ เริ่มจะยาวแล้วนะคะ สิ่งที่นะคะอยากให้ทุกคนนะคะมองหาเพื่อตัวเองนะคะก็คือการทำให้ตัวเองมีรายได้มากกว่า1ช่องทางค่ะ เพื่อ standby ไว้ใน ช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะเกิดโอกาสใหม่ๆหรือวิกฤตต่างๆนะคะในชีวิตนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เลือกในสิ่งที่ทรายแนะนำหรือฟังในสิ่งที่ทรายพูดในวันนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะคะ